พ่อจำเป็นจริงๆนะลูก จำเป็นที่จะต้องให้ พี่ชายของลูก เข้ามาทำหน้าที่นี้ จำเป็นจริงๆลูก
แต่ผมทำได้นะครับ พ่ออยากให้ผมทำอะไร ผมทำให้พ่อได้ทุกอย่าง พ่อครับ ผมขอร้องนะครับพ่อผมไม่แคร์หรอกเรื่องภาพ ผมไม่แคร์เรื่องความอยู่รอดผมไม่แคร์อะไรทั้งนั้น ขอให้เด็กศาลเจ้านั่นน่ะมันไปพ้นจากที่นี่ กลับไปที่ของมัน มาจากทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย
น้องดิน น้องดินอย่าทำให้ทุกเรื่องนี้มันยุ่งยากไปมากกว่าที่เป็นอยู่ได้ไหมพ่อขอร้องล่ะ
แม่รักมันมากใช่ไหม งั้นก็เอาเงินไปให้มันสิ แต่อย่าเอามันมาเกี่ยวข้องกับพวกเรา เงินทองข้าวของ จะเท่าไหร่ผมไม่ว่า มันอยากได้อะไร เอาไปให้มันให้หมด มันอยากจะเป็นอะไร ก็จัดให้มันไป แต่อย่าให้มันมาอยู่ในบ้านของเรา อยู่ในครอบครัวของเรา ผมขอร้องแล้วครับแม่ ให้มันมีแค่เราสามคนพ่อแม่ลูกเหมือนเดิม แค่นี้ได้ไหมครับ
น้องดิน พ่อจำเป็นจริงๆนะลูก จำเป็นที่จะต้องให้ พี่ชายของลูก เข้ามาทำหน้าที่นี้ จำเป็นจริงๆลูก
แต่ผมทำได้นะครับ พ่ออยากให้ผมทำอะไร ผมทำให้พ่อได้ทุกอย่าง พ่อครับ ผมขอร้องนะครับพ่อ จริงอยู่ว่าที่ผ่านมา ผมอาจจะผิดพลาดไปบ้าง แต่ต่อไปนี้ผมสัญญานะครับ ผมจะทำตัวให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นขอร้องแล้วครับพ่อครับผมขอร้องให้โอกาสผมหน่อยนะครับ พ่อ
ไม่ได้น้องดิน ไม่ได้ลูก ลูกจะต้อง ทำตามที่พ่อบอก ลูก จะต้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่พ่อบอกลูกจะต้องกลับไปเรียนหนังสือ ลูกจะต้องเชื่อว่า พ่อทำทุกอย่าง เพื่อลูก เพื่อลูกเท่านั้นดิน
ไม่ ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น และผมจะพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าผมทำได้ดีกว่าไอเด็กศาลเจ้านั่น เชื่อพ่อก็คอยดูแล้วกัน
เกียรติประเด็น กลับมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อน
ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอ ฉันขอให้รู้ไว้สักอย่าง ว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป